นี่นะคะจะเป็นการขยายพันธุ์ต้นโหระพานะคะ สมุนไพรที่มีทุกบ้านเรือนนะคะ เดี๋ยวเราจะพา กันไปขยายพันธุ์กันเลยจ้า เราก็เลือกทำการตัดกิ่งที่แก่นะคะ หนึ่งกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพากัน ขยายพันธุ์เลยนะจ๊ะ หลังจากที่เราได้กิ่งแก่มาหนึ่งใบนะคะ เราก็ ทำการเสียบลงไปในดินที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ นี่นะคะเสียบลงไปนะคะ ดินก็จะเป็นดินร่วนนะคะ แล้วเราก็ตัด ยอดของโหระพานะคะ ออก เพื่อลดการคายน้ำนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 10 วันนะคะ โหระพาที่เราจิ้มไว้นะคะ ก็จะงอกให้ราก เติบโตได้ดีนะคะ บ้านไหนที่ มีการขยายพันธุ์โหระพาก็ บ้านไหนที่มีโหระพาน้อยๆก็ทำการขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ นี่หลังจากที่เราปักไว้ประมาณ 10 วันนะคะ รากก็จะงอก ดีเลยค่ะ นี่ มาดูต้น โหระพานะคะ หลังจากที่เราขยายพันธุ์ ได้1 เดือนนะคะ ก็จะเห็นใบงามนะคะ ต้นโหระพายังสามารถนำไปทำประกอบอาหารได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผัดผงกะหรี่ผัดฟักทองใส่ไข่ และเมนูอีกหลาย ๆ อย่างนะคะสำหรับใครที่ชอบ คลิปเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชนะคะ ขอให้ติดตาม และกดไลค์กดแชร์ใน YouTube นี้บ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ นี่นะคะสวยงามมาก ปลูกง่าย นะคะ สมุนไพรที่บ้านเรา